ขึ้นเลี้ยวก็อ้อยกับแม่นหญ้าเนี่ยครับพี่น้องเอ้ย เนี่ยหญ้าทุ่งเนี่ย หญ้าแบบเนี้ย ที่ใส่ยาตัวใดฉีดดีเนาะพี่น้อง แนะนำกันเข้ามาได้เด้อครับแนะนำกันเข้ามาได้ ใส่ตัวใดฉีดยาหญ้าในอ้อยนะครับอ้อย เป็นอ้อยต่อครับอ้อยต่อสอง นะครับ สูบน้ำใส่บางอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเบิ้งหญ้าขึ้นเต็มเลยเพีย อ้อยก็ขึ้นได้บ่ดีปานใดครับขึ้นได้ซ่าอยู่ แต่ว่าหญ้านั่นไว้ไรเนี่ยอันนี้อ้อยหัวก็แตกขึ้นมาหญ้าก็ที่ท่วมแล้วเนี่ยพี่น้อง ใส่ยาตัวใด ที่ว่าดีๆแนะนำกันเข้ามาได้เลยครับแนะนำกันเข้ามาเลย นี่ครับ แล้วก็ประเภทเนี่ยหญ้าเคี้ยเนาะครับเป็นบักทั่วนะครับบักทั่ว บักทั่วที่อยู่น้ำไห้มันไห้อย่างไห้รอสีนะครับตายยากๆนะ นี่เบื้องพุ่นนะขึ้นเขียวเลยหญ้า